สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองบึงกาฬครับ สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเมืองบึงกาฬ เบิ่งเมืองเพิ่นว่าเป็นจั่งใด จบงามส่ำใด เจริญรุ่งเรืองละบ่ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่เทิงถนนพังโคนบึงกาฬครับ ทางหลวงหมายเลข 222 มาจากอำเภอศรีวิไลครับ กำลังสิเข้าโตเมืองบึงกาฬเลยครับ ทางนอกนี้ตึกอาคารต่างๆ ก็อยู่ห่างๆ กันแหน่จักหน่อยครับ ทางในนี้เป็นถนนสี่เลนครับ บ่อนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ ตัวตึกอาคารนี่ก็มีทั้งใหม่ทั้งเก่าครับ อันนี้ ที่เก่านี่ก็แบบนี้ครับ ซ้ายมือ สีกะเลาะกะล่อนออกแน่แล้วครับ ตึกใหม่ก็แบบตึกนี้ ขวามือครับ แล้วก็มาฮอดสี่แยกนี้ครับ เป็นจุดตัดระหว่างถนนหมายเลข 222 กับ 212 ครับ ถนนชยางกูร ซ้ายขวาคือถนนชยางกูรครับ มันจะตรงเข้าไปทางในครับ ตัวเมืองบึงกาฬแท้ๆ อยู่แถวนี้แหละครับ ชุมชนเก่าแก่ตั้งมาก่อนหมู่ก็สิอยู่ทางนี้ ก็สิเห็นว่าตัวบ้านเรือนก็ผ่านกาลเวลามาโดนแล้วครับ จนสังเกตได้เนาะครับเนาะ อันนี้โรงเรียนบึงกาฬครับ มีธนาคารครับแถวนี้ ไทยพาณิชย์ กสิกร เป็นวงเวียนครับบ่นี้ ถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปทางตลาดครับ ไปทางโรงพยาบาล แต่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางริมโขงก่อนครับ ประมาณนี้ครับ แถวนี้ก็บ่แม่นร้านค้าพาณิชย์ปานใดครับ เป็นเฮือนคนซะหลายกว่าครับ นี่แหละครับ แม่น้ำโขงครับ ที่เห็นรถสวนมานะคือเป็นถนนริมโขงเลยครับ ห้ามเลี้ยวขวาครับวันนี้ ตอนนี้ยืนอยู่ฮิมแม่น้ำโขงแล้วครับ แต่ว่าฮิมแม่น้ำโขงเมืองบึงกาฬนี้สิเป็นเกาะเป็นดอนแนวนี้ครับ โอ้ น้ำอยู่ไกลๆครับ วันนั้นเพิ่นเห็นเพิ่นขี่เฮือนะครับบ่นะครับ ถนนเฉลิมพระเกียรติครับ ถนนข้าวเม่าริมโขง เพิ่นจัดสถานที่ได้เข้าท่าอยู่ด้วยครับ เบิ่งไฟที่เพิ่นเอามาประดับกับรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ วันนั้นก็สิมีศาลาครับให้นักท่องเที่ยวมาใช้ สวนห่มบางเงาฝนตกแดดออกหยังกินข้าวก็ได้ครับที่ข้างในครับ เบิ่งเมฆที่อยู่เทิงภูเขาพุ่นครับ เป็นลักษณะยาวๆเกี้ยวพัน ภูเขาอยู่ คำผู้จินตนาการลึกซึ้งเพิ่นก็สิว่า เมฆรูปทรงพญานาค เกี้ยวเขาไปจะสั้นแล้วเนาะครับเนาะ ครับมาตามถนนเฉลิมพระเกียรติเมื่อกี้นี่แหละก็เลี้ยวนี่ครับกลับไปทางเก่าเฮา นี่ บ้านพักตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬครับ ซ้ายมือเฮาครับ สำนักงานเทศบาลเมืองบึงกาฬ ก็สิเป็นย่านชุมชนเก่าแก่ครับทางนี้ ขวามือเฮาครับ ตลาดสดเทศบาล ยังเป็นตำบลอยู่ครับป้ายเพิ่นแต่อีหลีแล้วเป็นเทศบาลเมืองบึงกาฬนะครับ โอ้ ผลไม้รากไม้ของกินก็แถวนี้แหละครับ เพิ่นขายกันแถวนี้ ห้างทองครับ แล้วก็มาวงเวียนหน้าโรงพยาบาลนี่ครับ เดี๋ยวสิพาวนออกทางเก่าครับ โรงพยาบาลบึงกาฬ แถวนี้มีแต่ตึกสูงๆใหญ่ๆครับ เลี้ยวไปทางถนน 212 ครับ กลับมาเห็นธนาคารกสิกรไทยคือเก่าครับ สิเลี้ยวเข้าถนนชยางกูลครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 นี่เป็นถนนรอบนอกครับ ข้างนอกนี่ก็เป็นร้านค้าพาณิชย์ครับ อาคารพาณิชย์ อันนี้เป็นโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลบึงกาฬ เป็นส่วนราชการครับแถวนี้ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดบึงกาฬ สำนักงานอัยการจังหวัดบึงกาฬครับ ขนส่งจังหวัดบึงกาฬ ที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬครับ โอ้ สะพานลอยใหม่ครับ เป็นหยังน้อตึกสูงๆ นะ โรงแรมครับ เซ็นจูรี่โฮเทล เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งที่มาของคำว่าบึงกาฬครับ นี่แหละครับบึงกาฬครับ เป็นบึงเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ ทุกมื้อนี้เพิ่นก็พัฒนาให้เป็นสวนสาธารณะครับ เพิ่นสร้างถนนตัดบ่อนนี้ครับ แยกบึงออกเป็นสองส่วน ตอนนี้อยู่เทิงถนนหมายเลข 212 ครับ อีกฝั่งหนึ่งของโรงพยาบาลครับ ร้าน SCG ครับบ่นี้ ครับโรงผลิตปูนเพิ่น ซ้ายมือครับ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดบึงกาฬครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มีโลตัสมีธนาคารกรุงเทพครับ ถนนเส้นนี้ แล้วก็มาไฟแดงวันนี้คือเก่าครับ เสียดายไปตรงบ่ได้ครับพี่น้อง บ่แน่ใจว่าเป็นหยังเพิ่นเฮ็ดจังซี่ กลับมาวันนี้ครับ ถือรถ โอ้เพิ่นเฮ็ดให้เป็นรถเลนสวนได้ครับทางนี้ แล้วก็ต่อด้วยแมคโครครับ แมคโครนี่เป็นห้างเลยครับ บ่แม่นแมคโครจุดจกดินเด้ อันนี้ก็เป็นถนน 212 เนาะครับเนาะ ถนนชยางกูลทางไปอำเภอปากคาดครับ เข้ามาเลนในครับวันนี้ เป็นประตูเมืองเพิ่นครับ แล้วก็เป็นส่วนนอกๆเมืองแล้วเนาะครับ ทางนี้ก็เลย ศูนย์รถยนต์มิตซูบิชิ แล้วก็ MG ครับ ศูนย์รถยนต์ก็สิอยู่ทางนอกๆพี่น้องครับเนาะ ต่อไปอีกพูนก็เป็นนิสสันครับ เอมาสด้าครับ ก่อนสิเดินทางต่อก็กินกาแฟแก้ง่วงก่อนครับ วันนี้น่าสนใจหลายๆเลยครับ หน้าร้านอเมซอน น้ำตกแล้วก็ปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟหลายๆสีครับ สีแดง สีขาว สีดำ สีเหลืองก็ยังมีครับ หลายโตเลยนะครับ 20-30 โตพุ่นละ ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ